ก่อนขายไปก็น่าจะหยอด เอาเอา เทียนไปหยอดโอ้โห มาทางด้านนี้นะร้านนี้ขายถูกสินค้าถูกตามราคาถูกใจเยอะแยะมากมายนะ สินค้านี่ก็เยอะแยะมากมาย นะของใช้ประจำบ้านประจำครัวเรือนก็มาร้านนี้ฮะร้านนี้ขายถูก เราเราได้นำมาจากโรงงานโดยตรงฮะแหล่งผลิตโดยตรงกันเลยนี่ว่างั้นนะ ของใช้อเนกประสงค์มากมายของใช้ใกล้ตัวของใช้ประจำบ้านประจำครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องมือช่างเครื่องมือทำงานใหญ่นะครับสินค้าดีๆนะครับมีมามากมาย ของเรามีของเราเยอะสินค้าเพิ่งตกมาใหม่ๆ
จับแน่เลย
ใครที่ไม่มีน้องเมียอย่าไปดีดขาเขานะ แต่ทำอย่างไรก็อย่าทำไปนะสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีเพราะว่าเมียขอร้อง เลือกซื้อเลือกหากันได้นะฟังเพลงกันด้วยนะ
มีทางนี้ครับวันนี้น้ำน้อย
สำหรับวันนี้เราขนกันมามากมายให้พี่น้องได้พบกับสินค้าดีๆนะครับคุณภาพเหนือราคานะจากโรงงานโดยตรงกันเลยทีเดียวนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่างต่างๆของใช้ประจำบ้านประจำครัวเรือนนะครับนะหรือจะของใช้เครื่องไม้เครื่องมือของพี่น้อง
เอาไหนก็ได้ ไอ้นี่ตุง ไอ้นี่ตุงนานลึกนะครับนะ
ชาวไร่ชาวสวนนะของพี่น้องชาวเกษตรกรกันเลยทีเดียวนะที่ได้ตรงนี้ก็ขอเชิญนะครับ
ไอ้นี่คือกลางกลางประมาณ แล้วแต่คนชอบแนวไหน